เอาเอาเอาเข้าเรือ
การจะดึงถอยหลังทำไมอ่ะ ถอยดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นช้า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  มีโทรทรงโทรศัพท์อยู่ ไม่ต้องขยับแล้ว
จ้า
นิ่ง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 
ร้อย
ยืนวิทย์ในน้ำไปแหละ
ภารกิจกู้เรือก่อน
จะเอาเรือข้ามฟากสรุปว่าเรือจม
จะถึงฝั่งแล้ว
เรียบร้อย
บ้านิ่งๆเลยมันจมหลังตัว
นี่ยังไม่ได้ไปกันเลยนะฮะ
ฮะ
เรายังไม่ได้ไปกันเลยนะ
อยู่ตรงนี้อยู่เลยเนี่ย
เอากระดกมัน
แล้วคิดดูว่า เราจะไปกันได้หรือเปล่า
นั่นดิเราจะไป
เข้าไปฝั่งนู้นกันสามคนเรือจม มูแต่ตื่นเต้นเนี่ยไม่ได้ถ่ายเลยเลย
อันนั้นเด็กคนนึงด้วยนะ
มูแต่ตื่นเต้นลุ้นเลยไม่ได้ถ่ายตอนที่เรือจมลงไปนะ
ไม่เปียกด้วย
ลุ้นไปกับเขาอยู่ต้องวิดน้ำอย่างเดียววิดน้ำอย่างเดียว วิดน้ำอย่างเดียวเออ โอ้ยจะคลิกเรือเหรอ ไม่ง่ายเนี่ยมันหนัก พอแล้วแล้วก็กวักน้ำเอา เออกวักน้ำเอา แล้วแม่จะไปได้ไหมเนี่ย
พายเองไหม ฮะ พายเอง
กลัวโทรศัพท์เปียกไง <laughs> กล้องอีก <laughs> หาเรื่องอะเนี่ย <laughs> ก็คือจะข้ามฝั่งไป
ใช่
ยกยอ
อ่าฮะขนาดอันนี้แค่ผู้ใหญ่สองคนเด็กคนนึงนะ
ไม่ต้องพายหรอก
ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งเมื่อกี้จมเรียบร้อย
ถ้าเกิดแม่ไปก็คือผู้ใหญ่สามคนเลย
เออว่ายมันเลยไม่ต้องพายให้คนที่นั่งเลย
จนสลัด สลัดผัก แล้วจะห้อยทำไมเนี่ยให้มันโคลงเคลงเออ แล้วจะห้อยขาทำไมอ่ะน้ำก็เข้า จริงๆพ่อไม่ต้องขึ้นเรือมาก็ได้เนี่ยอยู่ข้างล่างอ่ะ แล้วก็ให้นั่งไปคนหนึ่ง มันก็จะลอยๆแชมป์อ่ะก่อนเขายังอ่ะ
เออเนี่ยไม่ต้องพายนะ
เออไม่ต้องนั่ง เขาอ่ะตัวไม่ต้องนั่งเลยเขาหนัก
ลงล่างมุดนะ
แชมป์ไม่ลง เอาแล้วเสียว กล้องเกิ้งอีกปลอดภัยไหมเนี่ย
ปลอดภัย
เช็คความปลอดภัยในที่สุดเราก็ข้ามฝั่งมาได้นะทุกคน <laughs> สุดยอดเลย
ข้ามมาได้แล้วครับผม
ฮะ
นี่เป็นแม่น้ำอีกฝั่งหนึ่งนะ
เออ สุดยอดเลย
นี่
แม่ต้องนั่งเรือคนเดียวอ่ะ
เมื่อกี้แม่
น้ำหนัก
รู้สึก
นะคะ
เกิน
ปลอดภัยถ้าน้ำหนักเกินพ่อต้องลงไปเข็นให้
เออ
ทุกคนเมื่อกี้แม่ได้ขึ้นรถ วี ไอพี
เออ
นะคะ ได้นั่งคนเดียว
ไม่เห็นใบเตยกระโดด
เออไม่เห็นว่าจะตกใจนะทุกคน
เออใบเตยโคตรเร็วเลยอ่ะ
แม่ก็มัวแต่ตื่นเต้นเรือจมแม่ก็ไม่ได้ถ่ายไม่มีกระจิกกระใจจะถ่ายหรอกแหม คนเราใครจะเห็นคนจะจมน้ำแล้วมายืนถ่ายมันก็ไม่ใช่ไง
เออ
เราก็ตื่นเต้นตะโกนใหญ่เลย นี่ถึงกันได้ แล้วยืนได้กี่คนเนี่ยตรงเนี้ยโอ้โหสภาพดู
ได้อยู่
นี่นะมาตกปลา
เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ ไม่ต้องเหนื่อยนะ
นะทุกคนไม่สวยเนี่ย
เออวิวสวยด้วย
นี่วันนี้เราจะยกยอแล้วก็ตกปลาไปด้วยดูนะวันนี้เราจะได้ปลาอะไรมั่งอ้าวเฮ้ยให้มาตกปลาทำอะไรเนี่ย
แม่แม่
ไม่รู้เลย
แม่
เอออุ้ยอะไรอ่ะ
วิ
กันโลกป่าวะเนี่ย
มีคนปล่อย
เออ
ล็อกมา
ไม่ใช่นี่น้องกำไลนะทุกคน พามาเที่ยวป่า
อุ้ย
อ๋อเกาะเกาะเกาะไม่ได้ดูว่าเขาพี่ตกใจ
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เฉย
พี่ตกใจไม่เห็น
น้องกำไลนี่น้องกำไลพามาชมสวนนะตะเคิมตะเคิม
เฟี้ยวดีว่ะ
จุบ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 
กระลอกดงนะทุกคน
อุ้ยฟันฟันเหลือง
ดูหางเหมือนจักรจี้ จักรจี้จักรเดียมจักรจี้
ฟันเหลือง
เออ
อะไรอย่าเขี่ยเขี่ยอย่าอย่าจักรจี อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
นี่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 เกาะนิ่งเลยนะ
เออเออมีสะบัดมีสะบัด นะ
ชอบนี่ลำไย
อะไรอ่ะลำไย
มีลำไย
กินลำไยเหรอ
อืม
กำไรอ๋อชื่อกำไรเลยชอบกินลำไยใช่ไหม
กำไรลำไยอ่ะจ๊ะ
อ่ะ อันนี้ อ่ะ
ไม่กินเลยตกใจอยู่เปล่า
กิน ตกใจอยู่
มีคนละ
อันนี้ดิ
คนเยอะคนเยอะ
อันเนี้ย
เฮ้ยคนมาชุมนุมกันเต็มเลย เราหล่อหรือเปล่าวะ
โง่เหรอ นี่อ่ะ
ไม่กินหรอกงนโง่แล้วกำไร
ตกใจตกใจ
กำไร
กลัว ไม่เคยเจอคนกลัว
อ่ะ
ยัง
ไม่เคยเจอคนนะ
เคย
ไม่โดนแกง
มาเรามาลุยปานดีกว่าฮะวันนี้เราใช้ไส้เดือนใช้ยอใช้เหยื่อปลอม
ไส้เดือน
ยกมาทั้งหมดครับวันนี้ เฮ้ยแม่หนักเหมือนยอบ้านเรานะมันมีแบบนี้ด้วยมั้ง
นะ
เรื่องมันทุ่นแรง เออมันทุ่นแรง
โอ้มีจนมีไม้ไง เรา
มีลูกปลาด้วยนะ
มือ
เนี่ยมีไหมเนี่ยลูกปลา
เฮ้ยได้ปลา
เอาปลากระดีเมื่อกี้ออกไปแล้วเหรอ
นี่ไม่กล้าไปยืนนะเนี่ย กลัวมันจะแบบ โครมไปเลย
โปรได้ถ้าจริงเดี๋ยวเอาโปรถ่ายให้ได้นะ
อ่ะ คือน้ำมันใสน่าโดดมากฮะ
ใช่ดูดิน้ำมันแบบ
ทุกคน
มัน มันมันเป็นแบบสีเขียวๆนะแบบ
น้ำน้ำใสน้ำใส
สีมณี
สวยอ่ะ
น้ำใสเลยนี่ ทุกคน
สีพวกอัญมณีอย่างเงี้ยสีเขียว
ปลาไหล
สู้ๆเดี๋ยวฉันจะเป็นคนดูยอเองเดี๋ยวพ่อตกไป
<laughs>
คือจริงๆแล้วนะผมพื้นที่ตรงนี้ฮะมันจะเป็นบึงเดียวกับที่เราเคยไปตกปลานิลครั้งนู้นนะเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูว่าผมนี่ครับ อ่าก็คือว่ามันต้องพายเรือออกไปอีกไปเวิ้งนะฮะแล้วก็เลี้ยวขวาไปฮะก็จะไปจุดที่เราเคยตกครับผม มันคือจุดที่เชื่อมกันนั่นแหละฮะคือตรงนี้มันเป็นบึงกว้างนะครับผมแล้วน้ำก็มาต่อตรงนี้ด้วย แล้วก็มียอพอดีก็เลยขอเขามายกหน่อยอ่านี่
เฮ้ยมีลูกปลาด้วย
เป็นลูกปลา ไหนอ่อยเหยื่อไว้นะ
เอาเหยื่อ โอ้ ได้ไหม
ให้มี
เฮ้ยไหน
ตัวน้อย
ไหนดูดิดูดิดูดิดูด้วย
รีบต้องค่อยๆเดิน ได้แล้ว
ทุกอย่างต้องมีสติ
ทุกอย่างต้องมีสติได้ปลานิลตัวเท่า
อัน
เท่าเท่าเท่าอะไรดีนะหอย
โตโตหอยเนี่ยข้างๆเนี่ย
คนน่ารักเลยอะสุดยอดเลยอะกระชังเรา
นี่ นี่ปลาดูเนี่ยปลาเราปลานิลเต็มเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย โอ
ไง้
ยเป็นไง
เพิ่มมาอีกตัวเป็นปลานิลตัวน้อย
สุดยอด
อ่ะเอาไปซักเกอร์นะตัวน้อยอย่างนู้น นี่ปลาซักเกอร์
เฮ้ยหมอเทศเนี่ยดำดำ
อุ้ย ยอดอุ้ย
เอาจริงตรงนี้บรรยากาศดีนะฮะแต่ก็ไม่ค่อยปลอดภัยนะฮะ
ไปปลด
ตรงไหนอะ
นี่
ตรงที่ยืนใช่ไหม
มีที่ยืนอยู่
มันแบบว่ากรอบแกรบกรอบแกรบนะ
น้ำลองอยู่นี่
ฮะ
ตอนนี้ให้พี่แชมป์ลุยคนเดียวนะตรงนู้นนะทุกคนนะ
มันได้แค่ทีละคนนะ
มีสติ
ต้องมีสติพ่อไม่มีสติคนละจตมจมน้ำไปคนละทุกคน
มีไหมล่ะเอ้ยมันมีมันมี
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่มี ไม่งั้นมันจะโครมลงไปแบบตอนแรกที่จมจากเรือนะ
เอานี้เอาลอย ทำเดี๋ยวทำลอยอย่าทำทำ
ไหนคะโชว์ปลาสามกิโลให้ดูหน่อยค่ะ
นี่นะ เป็นไง ปลานิลนะปลานิลดู
เออตัวใหญ่อ่ะสามโล
เป็นไงฮะ
เอ้า
อย่างเงี้ยโอ้โห
รู้
ดึงไม้ขึ้นมาเดี๋ยวดึงไม้สาวขึ้นมาก่อนเดี๋ยวให้มันตรง
รู้ดิ สุดยอดอะวันเนี้ยเป็นอะไรที่แบบสุดยอด
หันสายเก่ง
เอาแล้ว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 
ไปกินแล้ว เห็นเชือกมันขยับอยู่ไงเฉยยังไม่ถึงกับแบบลากกับ
ลากเหรอ
ยังไม่ถึงละต่อ
เงียบแท้ผม
แชมป์แชมป์เบ็ดพ่อเบ็ดพ่อดูดิ
เฮ้ย
ลากอยู่กินลากอยู่
เอาแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นนะทุกคน ตากล้อง
ลาก
เออเมื่อกี้มันตอดอยู่
ใช่เปล่า
เอาไปเอาไปเอาไป
ใช่เปล่า ใช่ป่ะคะ
ยังนะมันไม่ลากนะ
ฮะ
ใช่ป่ะ
ใช่ป่ะวะ
อุ้ยเอามีโอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหมันกินปลานิลกินนิ่ม
กินนี่เมื่อกี้ไม่รู้จริงนะลากมาแบบ
กินไม่ค่อยลากปลานิลน่ะ
ไม่รู้สึกเลยเลยเมื่อกี้น่ะนึกว่าแบบไม่มีนึกว่าหลอกโอ้โห
โอ้โห
กินนิ่มนิ่มมากทุกคนดูโอ้โห
เฮ้ยไซส์ไซส์สวยอยู่อ่ะ
ได้มาตัวหนึ่งฮะฝั่งนี้
เออ เฮ้ย
เนี่ยเออดู มันได้นะแต่
ปลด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 
กินนิ่มมากเลยเงียบมากเลย
ปลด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 
สวิงมา
กว่าจะได้ฮะ ฮะ
อืมโหไส้เดือนหมดเลยดูดิ
เยี่ยงมาจนได้ฮะตอนนี้นะ
กินไป
ยอดเลย
เอาไปลงไป
ได้จนได้ฮะ
ได้จนได้ฮะรอมาตั้งนานนะผมในที่สุดก็ได้ฮะมันมีอยู่นะ เหลือคันนี้เหลือคันนี้อยู่นะฝั่งนู้นอยู่แถวนี้ฮะมันดูเหมือนมีปลาเนาะแต่มันก็มีแหละแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเพราะว่า มันเป็นแบบพื้นที่แบบน้ำนิ่งแบบนี้ไง เออเนี่ยมันพื้นที่แบบเป็นบ่อเป็นบึงเห็นไหม มันมีปลานะก็มีอยู่เนี่ยประมาณนี้แหละอันนี้คือเท่าที่ได้นะ อันนี้คือรอมาสุดๆละได้ประมาณนี้แหละ
เรียบร้อย
อย่างนี้แหละ แม่ก็ยอก็อ่า ถึงแก่กรรมแล้วทุกคนนะดูเหมือนว่าเราน่าจะต้องหยุดแค่นี้ครับผมเพราะว่ายอไม่ไหวแล้วครับ หูเกี่ยวมันไม่ไหวแล้วฮะทุกคน นี่ครับที่ได้มาในวันนี้ฮะ นี่เป็นไงเยอะไหม เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะฮะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเอาไว้ครั้งหน้าฮะผมจะพาทุกคนไปตกที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามดูนะทุกคนนะ อาจจะเป็นป่าอเมซอนหรือป่าที่ลึกกว่านี้อีกนะ หรือไม่แน่อาจจะเป็นปืนนะนะผมเราจะพายเรือไปตกข้างในนะอย่าลืมติดตามดูนะผมก็ตอนนี้นะฮะก็มีแนวโน้มที่ว่าเราจะเก็บยอกันไม่ได้นะครับผม <laughs> ยอมันหลุดอีกแล้วครับ
ดูดิแก เกี่ยวแล้ว
ไม้ติดเอาตอนนี้นะฮะขากลับผมเราจะกลับกันค่อนข้างลำบากฮะ เรือครับผม
อีกแล้วใช่ไหม
เรืออีกแล้วฮะเราต้อง นั่งเรือกลับครับผมเอาละเดี๋ยวเราเก็บยอให้เขาก่อนนะ
อ๋ออ๋อโอ้โหโอ้โหโอ้โห
นะครับผม <laughs> เอาละครับถึงเวลาตื่นเต้นแล้วครับทุกคน เวลากลับฮะเราต้องพายเรือกลับครับผม เอาว่าผมจะกลับได้หรือเปล่านะ
แชมป์ข้ามไปก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องตามไปที่หลัง
ผมไปวัดดวงก่อน
<laughs> วัดดวงวัดดวงก่อน
เดี๋ยวปล่อยไปละไปวัดดวงก่อน
ยังจะเป็นกังวลอีกเหรอเปียกแล้วไม่ต้องเดี๋ยวไปขึ้นเรือเดี๋ยวดันไปให้
อ๋อ ลานเรือ ตอนนี้นะครับเราก็มีคนเสียสละแล้วนะครับผมเพราะว่าคนพายเนี่ยเขาจะไม่พายนะครับผม เพราะอะไรฮะเรือมันรั่วฮะถ้าเกิดไปนั่งไปด้วยกันเนี่ยโอ้โหนี่เป็นไททานิกเลยนะทุกคนนะ ตื้อดื้อเลยฮะ
รอบแรกแล้ว
เอามา
ไหนๆก็เปียกแล้วนี่
พ่อรองเท้า
อวยพรให้ผมด้วยครับผม
<laughs> ขนาดนั้นเลย
เอาละฮะ
เอาร้องเดี๋ยวจม
ไปแล้วครับ
ไม่มีมือพายใช่ป่ะ
ไม่มีมือพายครับ
แล้วเวลาขึ้นน่ะ อ๋อนี่ไงไปอย่างนี้นะ
ไปพายแล้วผม
<laughs>
เป็นไงฮะ สี่สิบห้าแรงม้าทุกคน
พ่อเปียกแต่ทีแรกแล้วไง พ่อเปียกแต่ทีแรกแล้วก็เลยต้องเป็นสภาพนี้นะทุกคน ไม่ต้องพายเพยมันละ
ที่นี้อ่ะ
ไปแล้วไปไหนแล้วล่ะ ดีใจ <laughs> ขึ้นได้ นี่น้องกำไรกลับบ้านแล้วนะทุกคน <laughs> มาเที่ยวป่าโอ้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 ตื่นเต้นน่าดูเกาะต้นไม้นิ่งเลยอ่ะ มันหนักใบเตยอ่ะมันก็เลยหนัก
มาแล้ว
<laughs> ฮ่าตื่นเต้น
เอาเป็นว่าวันนี้ก็สนุกสนานนะผม
พักผ่อนหย่อนใจนะ
พักผ่อนใช่ครับผมมาพักผ่อนนะ
<laughs> ได้ปลาด้วยได้เปียกด้วย
ก็อือฮึสนุกเขา ตรงนี้สนุกครับพ่อ
ดูคนเดียว
ไป
<laughs> เออ
เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าฮะวันนี้ไปก่อนนะครับผมถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวรอบหน้าฮะพาไปทัวร์ใหม่ครับผมพาไปที่ลึกเลยฮะรอบหน้าป่าอเมซอนนะป่าดงดิบ
ไปคนเดียวนะ <laughs>